สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องหนึ่งสีนะครับวันนี้เราก็จะมาดูอย่างที่ท่านเห็นนะครับ ใบธนบัตร 50 บาทนะครับใบนี้ก้าวหน้าก้าวหลังนะครับ เป็นเลขที่สวยงามแล้วก็มีมูลค่านะครับ ผมจะให้ ดูใกล้ๆนะครับ แบงค์นี้นะครับ ก้าวหน้านะครับดูตรงนี้นี่เลข9ก้าวหลังก็คือก้าวตรงนี้นะครับก้าวหน้าก้าวหลังนะครับแบงค์ธนบัตรใบละ50 บาทนะครับ ดู จะมาดูข้างหลังนี้นะครับ นี่ครับ เป็นรูปสมเด็จพระนเรศวรนะครับมหาราชนะครับ ผมได้ทำการใส่กรอบไว้อย่างดีนะครับเพื่อจะไม่ให้ โดนน้ำโดนฝนหรือว่า หมดข้าวนะครับ นี่ครับลักษณะกรอบก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบการดูแบงค์นะครับก็อย่าลืม กดติดตามช่อง channel นี้นะครับแล้วพบ กันใหม่ในคลิปหน้าครับ เราก็จะได้มาดูคลิป ต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบ สวัสดีครับ